โรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ ครั้งที่1นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกของศักราชใหม่นะคะ ครั้งที่ 1/2565 ค่ะ วันนี้นะคะตรงกับวันพุธที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ โอกาสนี้นะคะถือเป็นโอกาสอันดีงามในการประชุมครั้งแรกของปีค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ท่านดร.สำราญหงกลาง ได้กล่าวอวยพรปีใหม่ ให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะครูโรงเรียนโนนสูงศรีธานีขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการสถานศึกษาที่รักและเคารพครับ ท่านผู้อำนวยการ ท่านคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ ในการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่1 /2565 จะเป็นการประชุมครั้งที่2ของปีการศึกษานี้นะครับ นั้นในห่วงของการประชุมในครั้งนี้ ก็ใกล้วันปีใหม่ สิ่งที่ทาง คณะกรรมการอยากจะ อวยพรให้ท่านก็คือขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็ รักษา ตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดนะซึ่งคิดว่าเราจะต้องอยู่กับเขา ในระยะพอสมควรนะแล้วก็มี วิกฤตใหม่ๆนะครับขอให้ทุกท่านมีกำลังใจ กำลังกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อที่จะ ดำเนิน การใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่นี้ครับขอบคุณมากครับ ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะแจ้งให้ทราบก็คือ ให้ทราบก็เกี่ยว กับเรื่องการเลือกตั้งของบ้านเรานะครับนะ ว่ามีท่านคณะกรรมการสถานศึกษาของเราเนี่ย นะครับท่านสิงห์ทองในนามชื่อเล่น นะครับชื่อจริงก็ท่านชิตรงค์ขอเดียวกลางก็ท่าน ได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลนาทองนะซึ่งรับรอง เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า จะให้เข้ารับ ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วใช่ไหมครับตามระยะเวลา ท่านนายกพอทราบไหมครับว่า ของเรานี่รับรองทุกตำบลนะครับ เหลือลุงข้าวที่เดียวใช่ไหมครับนะเราก็คงจะต้องมาดู ข้อร้องเรียนครับเข้ามานะตามที่ เราทราบกันดีอยู่แล้วกำลังระบาดหนักกันอยู่ ทีนี้การจะ ดำเนินกิจกรรมอะไรต่างๆนะของทุกหน่วยงานโดยเฉพาะสถานที่ราชการเราสถานศึกษาซึ่งเป็นแหล่งที่รวมกลุ่มคนเยอะๆการแพร่เชื้อระบาดอะไรต่างๆนั้น เราก็คงจะต้องระวัง ทางด้านสาธารณสุขเรียน โนนสูงของเราเนี่ยศรีธานีของเราเนี่ยนะครับ ต้องตามข่าวอัปเดตเป็นวันเป็นวัน แล้วก็ทำอะไรก็ต้องคงประสานกับทางสาธารณสุขให้ตลอด บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะจัดการประชุมนัดกันแล้วแต่ว่าสถานการณ์มันรุนแรงแล้วอาจจะต้อง ตัดก็ต้องตัดนะครับแล้วก็อาจจะต้องหาวิธีการประชุมแบบอย่างอื่นก็ได้ก็เจอหน้าเจอตากันแล้วบางครั้งอาจจะใช้ conference เพื่อให้งานมันเดินได้อะไรต่างๆขอมติอะไรต่างๆอย่าง บางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องขออนุมัติจากทาง คณะกรรมการสถานศึกษานี่เราก็ยินดีนะครับแต่ต้องฟังแต่คิดว่าอย่าให้ เราทราบสถานการณ์แล้วแจ้งแล้วอะไรต่างๆแล้วแต่มันอัปเดตต้องอัปเดตตลอดนะฮะติดแพร่ได้เร็ว วันนี้ยอดมันเพราะเราก็ขึ้น 3,000 กว่าแล้วนะครับมาจากวันนี้ แต่ว่าความรุนแรง อาจจะลดน้อยถอยไปอะไรนะทำนองนี้กับเบต้าเนี่ยตอนนี้ ที่เริ่มแล้วถ้าเกิดอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองใช่ไหมครับนะอันไหนมันตอนนี้เราก็ประมาณ 60 ล้าน100 ล้านโดสเนี่ยนะครับก็คิดครอบคลุมประชากรผมว่าเข็มแรกนี่ก็ประมาณ เกือบจะ100เกือบจะ 70% แล้วนะครับ ใช่คิดว่าตอนนี้ก็เราก็คงเดินมาถูกทางแล้วล่ะในเรื่องการบริหารวาระเลยนะครับ ระเบียบวาระที่1เรื่องประธานที่จะแจ้งสถานศึกษาเพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน นะฮะซึ่งทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเนี่ยเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ นะครับผมเองก็ อยู่ในอาชีวะจะมีแค่ขนาดใหญ่นะครับ 4,000 กว่า 4,500 เนี่ยนะฮะก็ขนาดใหญ่ นะครับบางแห่งนี่
ที่เคารพอย่างสูงนะครับกราบเรียนท่านประธาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ การประเมินโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานเนี่ย โรงเรียนโนนสูงของเราได้รับการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานเนี่ย ระดับจังหวัดเนี่ยในวันที่1ที่ผ่าน1ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานเนี่ย จะแบ่งกลุ่ม แบ่งขนาดโรงเรียนออกเป็น3ขนาดคือเล็ก กลางในวันเขาจะมีการประชุมคณะกรรมการประเมินเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งกำหนดการเนี่ย ตามปฏิทินเนี่ย ไปเลขา ตามตารางที่เขาจะมาประเมินเนี่ย เขาจะมาประเมินช่วงวันที่ 10 ถึง 21 นะครับขอให้แก้ไขข้อมูลด้วยนะครับเนี่ย พอพูดถึงแก้ไขข้อมูลดูข้างบนด้วยนะครับว่า ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคอหงส์นะครับนะตก รอเรือเห็นไหมครับค่ารอเรือออกนะครับแล้วก็ใส่การเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นงานธุรการซึ่งตามกำหนดการเขาเนี่ยเขาจะมีการประเมินเนี่ย10 ถึง 21 มกรานะครับไม่ใช่20 ถึง 21 นะครับนะ ที่ ภายในวันที่อะไร วันที่ 27เหรอ มกรา ทีนี้คณะกรรมการ รองเอารายชื่อคณะกรรมการนะนครชัยบุรีคือนครราชสีมาชัยภูมิสุรินทร์ ศรีสะเกษบุรีรัมย์5จังหวัด คณะกรรมการจะมาอยู่ด้วยกัน7ท่าน นะครับ มีข่าวแจ้งมาหรือยังก็ไม่ทราบแล้วก็ฟังวันต่อวันวันต่อวันเพราะว่า ถ้า นักเรียนไม่มาโรงเรียนเนี่ยโอกาสที่เราจะซ้อมเด็กนักเรียนเนี่ยมันก็มีน้อยเนาะ เพราะงั้นเราก็ต้องพยายาม แบ่งกลุ่ม ซ้อม บ้าง
นะฮะครั้งที่แล้วเนี่ย ที่ มาอยู่ยาวกันตลอดนะครับที่มีความสำคัญกับเรื่องรางวัลพระราชทานตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ประสานโดยตรงอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทีนี้ในส่วนของคณะกรรมการตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ในสายงานและท่านประธานหรือว่าอาจจะรู้จักดี นะครับก็เราไปฟัง ดูว่าแนวทางการประเมินของแต่ละท่านแต่ถ้าเราพูดคุยแต่ต้องไม่ต้องผ่านตรงก็ได้ ว่าแนวเขาจะออกมาไงเพื่อที่เราจะได้จัดเตรียม ได้ตรงใจกรรมการ ในลักษณะนั้นนะเพราะไอ้โจทย์ที่มันมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจัดอย่างนี้อาจจะไม่ตรงกับตัวชี้วัดหรือไม่ตรงกับเขาเรียกว่า อะไร